斗鸡， ไก่ชน 最好的公鸡是胡安尼托和他的父亲，他总是赢家。到目前为止，没有其他雄鸡能够击败它。ไก่ชนที่ดีที่สุดเป็นของฮวนนิโต้และพ่อของเขา มันชนชนะเสมอ และจนถึงขณะนี้ไม่มีไก่ตัวอื่นสามารถเอาชนะมันได้ 有一天，公鸡对胡尼托说：“胡安尼托，我不喜欢和其他公鸡打架，我讨厌受伤害。但是如果我放弃，你的父亲会牺牲我。”วันหนึ่ง ไก่ชนพูดกับฮวนนิโต้ว่า ฮวนนิโต้ ฉันไม่ชอบทะเลาะกับไก่ตัวอื่น ฉันเกลียดการถูกทำร้าย แต่ถ้าฉันยอมแพ้พ่อของเธอจะฆ่าฉัน 胡安尼托听到公鸡的话，感到难过，但他有了一个主意。ฮวนนิโต้รู้สึกเศร้าเมื่อได้ยินไก่ตัวนั้นพูด แต่ว่าเขามีแผนการอยู่ในใจ。
几天后，一场新的战斗将使所有人员聚集在广场上。然而，令所有人惊讶的是，胡安尼托的雄鸡在比赛中被最新的雄鸡之一击败。ในอีกไม่กี่วัน การต่อสู้ครั้งใหม่จะมีคนมาเชียร์อย่างล้นหลาม ทุกคนแปลกใจไก่ของฮวนนิโต้พ่ายแพ้แก่ไก่ตัวใหม่ล่าสุดตัวหนึ่งในการต่อสู้这只公鸡是非常受伤的儿子，它将永远无法再竞争。它不再为我们服务，最好杀死它。ไก่ตัวนี้เป็นไก่ชนที่บาดเจ็บมาก เขาจะไม่สามารถแข่งขันได้อีกต่อไป เขาจะไม่รับใช้เราแล้ว ฆ่าทิ้งเสียดีกว่า我会治好它，照顾它的父亲。ผมจะรักษาไก่เอง ผมจะดูแลไก่แทนพ่อ另外，男孩打赌他的公鸡，为此他赢了很多钱。ฮวนนิโต้รักษาไก่จนหายและเข้าแข่งขัน จนได้รับเงินเป็นจำนวนมาก。
道德对于公众来说，失败似乎实际伤害个人的胜利。คติธรรมสำหรับคนทั่วไป ความพ่ายแพ้ทำให้เราหลุดพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวง ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ